สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับคุณครูก็มาสอนเรื่องชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะครับ ถ้านักเรียนมีหนังสือเรียนก็เปิดตามมาได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีนักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอนี้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบนักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ครับ อีกหนังสือเล่มหนึ่งก็คือแบบฝึกหัดนะครับ เราพอเรียนเสร็จเราก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เรามาเริ่มที่เนื้อหากันก่อนเลยนะครับ บทที่หนึ่งครับ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ครับ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีด้วยกันสามประการนะครับ ได้แก่หนึ่งครับ อาหาร สองก็คือน้ำ และสามครับคืออากาศ เราจะขาดสามสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยครับ ถ้าขาดไปเราจะ ดำรงชีวิตได้อย่างยากลำบากนะครับ มีคำถามครับถามว่าหากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์จะตายหรือไม่ครับ ถ้าเราอดอาหารเราไม่ได้กินอะไรเลยเป็นเวลาสามสัปดาห์นะครับท่านคิดว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่ได้ไหมครับ ลองคิดกันดูนะครับ อาหารครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานและมีประโยชน์ต่อร่างกายคืออาหารห้าหมู่นะครับ เรามาลองดูกันครับว่าอาหารห้าหมู่ครับ คืออะไรแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างครับ หมู่ที่หนึ่งครับ ได้แก่พวกนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ให้สารอาหารประเภทโปรตีนครับ มีประโยชน์คือช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ หมู่ที่สองครับ ได้แก่พวกข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลครับ ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตครับ ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายครับ หมู่ที่สามครับ พืชผักต่างๆครับ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นะครับ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้ปกติ แล้วก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคครับ หมู่ที่สี่ครับ ผลไม้ต่างๆครับ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เหมือนกับพืชผักนะครับ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้ปกติ แล้วก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคครับ หมู่ที่ห้าครับ ไขมันจากพืชและสัตว์ครับ ให้สารอาหารประเภทไขมันนะครับ ช่วยให้ช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ ในหนึ่งวันครับ มนุษย์ควรรับประทานอาหารวันละสามมื้อนะครับ ได้แก่มื้อเช้า มื้อกลางวันและมื้อเย็นครับ มื้อเช้าเนี่ยครับ เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะขณะที่เรานอนหลับนะครับ ร่างกายจะไม่รับสารอาหารทั้งคืนเลย เมื่อตื่นนอนขึ้นมาครับ ร่างกายต้องการสารอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานและใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวันนะครับ ดังนั้นตอนเช้าเรา ควรจะ ทานอาหารนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ต้องครบห้าหมู่ก็ก็จะดีมากเลยครับ อาหารที่แนะนำนะครับก็เช่นโจ๊กหมูใส่ไข่ ต้มเลือดหมูใบตำลึงนะครับอาหารธัญพืชกับนมจืด แซนด์วิชไก่ครับ ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าวนะครับแล้วก็สลัดผักผสมเนื้อไก่ครับเห็นได้ว่าทั้ง เมนูทั้งหมดที่ยกตัวอย่างครับมี สารอาหารครบห้าหมู่เลยนะครับเราลองมาดูคลิปวิดีโอนะครับนักเรียนน่าจะเข้าใจเรื่องสารอาหารเรื่องประโยชน์ของอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาชมกันครับ ครับจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับ นอกจาก จะต้องทานอาหารในครบห้าหมู่นะครับ เรายังควรจะต้องทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับ พักผ่อนนอนหลับดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ นักเรียนก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีคำถามครับทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำนะครับ นักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมเราต้องดื่มน้ำด้วย เดี๋ยวลองมาดูคำตอบนะครับ มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้วครับ หรือตามที่ร่างกายต้องการนะครับ บางคนอาจจะดื่มน้อยกว่านี้ก็ได้ หรือมากกว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วครับ เรา ได้น้ำจากอาหาร เช่นก๋วยเตี๋ยว หรือข้าวในอาหารต่างๆก็ยังมีน้ำส่วนประกอบนะครับ หรือไม่ก็ผักผลไม้ครับ แต่ว่า ในทาง ที่ดีครับเขาแนะนำว่าในหนึ่งวันนะครับเราควรดื่มดื่มน้ำให้ได้วันละถึงแปดแก้วก็จะเพียงพอ ต่อต่อร่างกายนะครับ เพราะว่าน้ำนะครับมีประโยชน์ คือช่วยให้ร่างกายสดชื่น ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายครับ ช่วยในการขับถ่ายของเสีย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตครับ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพครับนี่เป็นคำแนะนำนะครับ ก็คือดื่มน้ำสะอาดและมีอุณหภูมิปกติ ค่อยๆจิบน้ำอย่าดื่มทีละมากๆครับ หลังตื่นนอนดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หลังอาบน้ำดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ก่อนรับประทานอาหารสามสิบ สามสิบนาทีครับดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หลังรับประทานอาหารดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ก่อนเข้านอนดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วครับ เราจะเห็นว่า เขาไม่แนะนำให้เราดื่มน้ำขณะรับประทานอาหารนะครับ เพราะว่ามันจะไปทำให้เราอาจจะการย่อยอาหารอาจจะ ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ นักเรียนก็ควรจะดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ เป็นประจำ แต่ว่าไม่ต้องดื่มทีละมากๆก็ได้ครับ แต่ว่าดื่มบ่อยๆนะครับ หากมนุษย์กลั้นหายใจครับเป็นเวลานานๆจะตายหรือไม่ครับ มนุษย์ต้องการอากาศครับ อากาศอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละครับ อากาศถ่ายเทได้ตลอดเวลาครับ ต้องการที่อยู่ อากาศไม่มีสีนะครับ และอากาศก็ไม่มีรสด้วยครับ อากาศไม่มีกลิ่นนะครับ แต่อากาศมีความมีความจำเป็นต่อร่างกายมากๆเลยนะครับ อากาศประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆครับ เช่นแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สอื่นๆ รวมทั้งฝุ่นละอองและไอน้ำด้วยครับ ความสำคัญของอากาศครับ ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจครับ เพราะแก๊สออกซิเจนนะครับ ที่มีอยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายครับ หากร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพอครับ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่นอ่อนเพลียนะครับ ปวดกล้ามเนื้อ มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบการไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อาจหมดสติได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ มนุษย์มีการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะได้รับทานอาหารดื่มน้ำสะอาด และมีอากาศหายใจทุกๆวันครับ หากมนุษย์ไม่ได้รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์ครับ จะตายหรือไม่ครับ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ประมาณสามสัปดาห์ครับโดยไม่กินอาหาร จากนั้นร่างกายจะซูบผอมอ่อนเพลียและเสียชีวิตในที่สุดครับ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำครับ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายครับช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้ปกตินะครับ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานจะตายหรือไม่ครับ หากมนุษย์ขาดออกซิเจนนะครับ เพียง สี่ถึงห้า นาที อาจทำให้การทำงานของสมองของสมองผิดปกติไปตลอดชีวิตนะครับและอาจทำให้ถึงตายได้ครับแต่ว่าครับมนุษย์ไม่สามารถกั้นหายใจได้นะครับพอถึงจุดหนึ่งครับร่างกายครับ ในระบบกลไกของร่างกายก็จะทำให้เราต้องหายใจครั้งหนึ่งนะครับเราไม่สามารถกั้นหายใจจนตายได้นอกจากมีคนมาทำให้เราขาดหายใจครับถึงเราจะเสียชีวิตได้นะครับ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์มีด้วยกันสามประการเช่นกันครับ ก็คืออาหาร น้ำ แล้วก็อากาศนะครับ อาหารครับสัตว์ต่างๆต้องกินอาหารครับแต่ว่ากินอาหารแตกต่างกันไปครับ มีสัตว์บางชนิดก็กินพืช สัตว์บางชนิดก็กินสัตว์อื่นเป็นอาหารสัตว์บางชนิดก็กินทั้งพืชและสัตว์นะครับ อย่างเช่นครับงูกินกบครับ เสือกินกวาง ไก่กินหนอนและข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็นกกินหนอนและเมล็ดพืช กระต่ายกินหญ้า ม้ากินหญ้าครับ สัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำครับเพื่อให้ร่างกายทำงานปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายครับหากขาดน้ำเป็นเวลานานสัตว์จะตายได้ก็เช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ สัตว์ทุกชนิดใช้อากาศในการหายใจเช่นเดียวกับมนุษย์ครับเพื่อทำให้อวัยวะในร่างกายทำงานเป็นปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้ครับเรามาลองดู แบบฝึกหัดกันบ้างนะครับทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยครับ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่นะครับ มีสถานการณ์ดังนี้ครับคุณครู เขาถามว่าถ้าอยากให้ร่างกายของนักเรียนเจริญเติบโตส่วนสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้น เดินและวิ่งเล่นได้เราจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ นักเรียนคนที่หนึ่งก็บอกว่ากินข้าวกินขนม คนที่สองบอกว่าดื่มน้ำดื่มนม คนที่สามบอกว่าหายใจรับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ คุณครูก็เลย บอกว่านักเรียนรู้ไหมคะ ว่าข้าวขนมนมอากาศนะครับ เรียกรวมกันว่าอะไรครับนักเรียนตอบได้ไหมครับ นั่นก็คือปัจจัยที่ จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั่นเองครับมาดู โจทย์กันนะครับข้อที่หนึ่งครับเขาให้กากบาทครับปัจจัยที่เป็น จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ครับข้อที่หนึ่งก็ อันนี้คุณครูเฉลยเลยนะครับนักเรียนส่วนใหญ่ก็ทำไปแล้วข้อที่หนึ่งก็ เป็นไหมครับเป็นเป็นอาหารนะครับ ข้อที่สองไม่เป็นครับเป็นรูปของหินใช่ไหมครับข้อที่สามก็เป็นนมข้อที่สี่เป็นหมอน ข้อที่ห้านะครับก็เป็นอาหารหกก็อาหารเจ็ดเป็นเสื้อผ้านะครับ เก้าก็เป็นขนม สิบ เป็นผักผลไม้นะครับ สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ครับ เป็นปัจจัยสี่นะครับ ปัจจัยสี่ก็คือ หนึ่ง อาหาร สอง เครื่องนุ่งห่ม สาม ยารักษาโรค สี่ ก็คือที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ มาดูหน้าที่สิบห้าครับ หน้านี้นักเรียนยังไม่ต้องทำนะครับ เราจะข้ามไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาทำตอนที่เราสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ มาดูหน้าที่สิบเจ็ดครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำไปแล้วครับ คุณครูมาเฉลยให้นะครับ ก็เรียนดูตามอีกรอบหนึ่งนะครับ ปัจจัยที่จำเป็นต่อมนุษย์ครับ ได้แก่อาหารครับ อาหารก็มีด้วยกันห้าหมู่นะครับ เราควรจะรับประทานทุกๆวันนะครับ เพราะว่าอาหารห้าหมู่เนี่ยครับจะให้พลังงานให้เราเจริญเติบโตแข็งแรงและดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ ปัจจัยที่สองครับคือน้ำ น้ำก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายครับ ช่วยในการลำเลียงและขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะครับ ของเสียที่ออกจากร่างกายในรูปของน้ำนะครับ มีด้วยกัน หนึ่งก็คือปัสสาวะนะครับ สองก็คือเหงื่อ สามก็คือลมหายใจนะครับ อากาศครับ อากาศมีประโยชน์อย่างไรครับ อากาศนะครับ ในอากาศมีออกซิเจน ที่มีความที่อยู่ในอากาศมีความจำเป็นต่อร่างกายทำให้ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้ตามปกตินะครับ ข้อที่ข้อที่สองครับ ให้นักเรียนเติมคำครับนะครับ เราสรุปผลว่าอย่างไรดี จากการทำกิจกรรมพบว่า อาหารน้ำและอากาศครับ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับ เพราะอาหารช่วยให้ร่างกายทำไมครับ ให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ น้ำช่วยให้ร่างกายทำไมครับ ให้ร่างกายทำงานได้ปกตินะครับ และอากาศใช้ในการหายใจเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ หน้าที่สิบแปดนะครับ ให้ดูภาพครับ แล้วก็ให้บอกว่าแต่ละภาพมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตมันอย่างไรครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อหนึ่งอาหารครับ มนุษย์ต้องการอาหารในการดำรงชีวิต หากต้องการให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนคุณครูนะครับ แล้วก็ให้เนื้อหาประมาณนี้นะครับ ข้อที่สองครับ น้ำครับ น้ำมนุษย์ต้องดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วครับ เพราะน้ำช่วยลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ แล้วก็ช่วยในการลำเลียงของเสียออกจากร่างกายทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติครับ ข้อที่สามครับ อากาศ อากาศนั้นนะครับ มีความจำเป็นมากเลยครับ มันต้องการอากาศเพื่อหายใจครับ หากขาดอากาศเพียง สองถึงสาม ทีอาจจะไม่เสียชีวิตได้นะครับ มาดูข้อที่สองครับ ถ้าขาดอาหารน้ำหรืออากาศ จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไรครับ ก็จะทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโตนะครับดำรงชีวิตอยู่อย่างลำบาก และทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ข้อที่สามครับในวันที่อากาศร้อน หากไม่มีน้ำเปล่านักเรียนจะเลือกดื่มน้ำแตงโมปั่นหรือน้ำส้มปั่นเพราะเหตุใดครับ อ่านี่ก็นักเรียนก็ลองตอบดูนะครับ จะ น้ำแตงโมหรือน้ำส้มปั่นก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้าครับ เรา มาลองดูกันครับ สมมติฐานครับให้ให้นักเรียนรับสมมติฐานก็คือเขาให้เราเลี้ยงลองเลี้ยงปลาหางนกยูงครับแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงครับ สมมติฐานก็คือ ปลาหางนกยูงจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยมีการเจริญเติบโต หรือมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือไม่นะครับ วิธีการเลี้ยงปลาหางนกยูงให้นักเรียนลองไปทำเองนะครับ ว่านักเรียนมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรตอบสั้นๆนะครับแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในวัด ในการเจริญเติบโตของปลานกยูงครับ เขาจะการทดลองนี้ครับคือให้นักเรียนลองเลี้ยงปลานกยูงครับแต่ขนาดเล็กแล้วก็ลองดูการเปลี่ยนแปลงทุกสัปดาห์ครับแต่ว่านักเรียนยังไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ครับเดี๋ยวคุณครู ดูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ อันนี้ทดลองสี่สัปดาห์ครับหรือหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้หนึ่งเราคาดคะเนว่าปลา มีการเจริญเติบโตครับ ทดลองครับเราก็ไปวัดเอาไม้บรรทัดก็ได้ครับไปวัดปลาที่เราเลี้ยงอยู่นะครับ มีเราได้ผลทดลองว่ามีลำตัวยาวกว่าเดิม ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร หรือครึ่งเซนนะครับสัปดาห์ที่สองก็เช่นกันครับ ก็ ปลาก็ตัวโตขึ้นตัวยาวขึ้นตัวใหญ่ขึ้น มีความยาวมากกว่าเดิมหนึ่งเซนติเมตรสัปดาห์ที่สามปลาก็ยาวกว่าเดิมอีก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรสัปดาห์ที่สี่ปลามีการเติบโตแล้วก็มีลำตัวยาวกว่าเดิมสองเซนติเมตรครับ เหมือนนักเรียนเคยเลี้ยงปลาใช่ไหมครับนักเรียนสังเกตว่าปลาจะ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็สัตว์ชนิดอื่นก็ได้ครับเช่น สุนัข นะครับนักเรียนเห็นว่าตั้งแต่ตัว เล็กๆนักเรียนเลี้ยงมาเรื่อยๆเดือนสองเดือนสามเดือนหรือเป็นปีมันก็ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สรุปผลการทดลองครับผม เมื่อให้อาหารปลาแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกทุกสัปดาห์ครับปลานกยูงก็จะมีร่างกายที่จะเจริญเติบโตขึ้นนะครับมีลำตัวที่ยาวขึ้นนะครับผม มาแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเอ็ดครับ ให้นักเรียนสืบค้นอันนี้นักเรียนก็ทำแล้วนะครับเราลองมาดูเฉลยกันอีกสักครั้งนะครับ เหมือนข้อที่แล้วแหละครับปัจจัยจำเป็นต่อสัตว์มีอะไรบ้างนะครับก็เหมือนมนุษย์เลยครับ มีอาหารเขาทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับมีน้ำ พอทำให้ร่างกายทำงานได้ปกติพอน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายหากขาดน้ำเป็นเวลานานสัตว์จะตายได้ครับและสุดท้ายครับอากาศ แก๊สออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศมีความจำเป็นต่อ ร่างกายของสัตว์ทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ จะเห็นว่าอาหารน้ำและอากาศมีความจำเป็นทั้งสัตว์และมนุษย์เลยนะครับเหมือนกันเลย หน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเรามาสรุป ไปพร้อมๆกันครับ จากกิจกรรมครับพบว่า อาหารน้ำและอากาศครับเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับเพราะอาหารช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ น้ำช่วยให้ร่างกายทำไมครับทำงานได้ปกติ และอากาศใช้ในการหายใจเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ หน้าที่ยี่สิบสองครับ เขียนความสำคัญนะครับของปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์ซึ่งเราก็ทำไปแล้วนะครับมาดูอีกข้อนึงครับ อาหารนะครับสัตว์ทุกชนิดต้องการอาหาร เพื่อสร้างพลังงานสำหรับ การทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตหากขาดอาหารสัตว์จะตายได้นะครับน้ำนะครับสัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำนะครับ ในการดำรงชีวิตถ้าขาดน้ำทำให้ตายได้นะครับเพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญในร่างกายครับ สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศนะครับ เพื่อในไว้ในการหายใจครับเพื่อทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติหากไม่มีอากาศสัตว์ก็จะตายได้นะครับเช่นเดียวกับมนุษย์เลยครับ เราลองมาดูข้อที่สองครับ ให้นักเรียนครับ จับกลุ่มสัตว์ ที่กำหนดให้โดยใช้การกินอาหารเป็นเกณฑ์ครับ แบ่งเป็นสัตว์กินพืชสัตว์ กินสัตว์แล้วก็สัตว์กินทั้งพืชและสัตว์นะครับ นักเรียนลองลองทำ เองนะครับเดี๋ยวครูเฉลยให้นิดนึงก่อนเช่นสัตว์กินพืชนะครับเช่นวัวกวางช้างกระต่ายม้านะครับ ฮิปโปยีราฟกระรอก สัตว์กินสัตว์นะครับลองดูครับที่นักเรียนทำเหมือนคุณครูไหมครับ ได้แก่จระเข้เสือสิงโตฉลามงู กบแล้วก็เหยี่ยวครับ สัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์ครับได้แก่เป็ดหมูไก่หมีหนูนานะครับ อ่านักเรียนลองดูนะครับถ้าข้อไหนไม่เหมือนก็แก้ไปได้เลยนะครับ ในข้อที่สามครับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ครับ อันนี้ให้นักเรียนลองไปทำเองนะครับ สัตว์ที่อยู่ในน้ำนะครับต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตเห็นด้วยหรือไม่ครับเห็นด้วยก็บอกเห็นด้วยเพราะอะไร ถ้านักเรียนไม่เห็นด้วยก็บอกไม่เห็นด้วยเพราะอะไรครับ ในหน้าที่ยี่สิบสามนะครับให้นักเรียนสำรวจพฤติกรรมของตัวเองนะครับแล้วก็บันทึกลงในตารางนะครับมีด้วยกันพฤติกรรมด้วยกันห้าอย่างครับคือ อย่างที่หนึ่งดื่มนมสดอย่างน้อยวันละหนึ่งกล่อง พฤติกรรมที่สองครับดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วพฤติกรรมที่สาม รับประทานอาหารรสจืด พฤติกรรมที่สี่ครับรับประทานอาหารชนิดเดียวซ้ำๆ พฤติกรรมที่ห้าครับรับประทานอาหารที่ทิ้งค้างคืนครับนักเรียนก็ลองบันทึกลงครับถ้านักเรียนทำกิจกรรมนั้น เป็นประจำก็ติ๊กที่ช่องที่เป็นประจำถ้าทำเป็นบางครั้งก็ติ๊กที่ที่ช่องที่เป็นบางครั้งหรือไม่เคยทำนะครับก็ติ๊กที่ช่อง ที่ไม่เคยทำนะครับ ข้อสองครับ สำรวจและสังเกตอาหารที่ตนรับประทานในหนึ่งวันและบอกชื่ออาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบในปริมาณมากครับ อันนี้ครับนักเรียนก็ลองบันทึกไปนะครับว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนักเรียนทานอะไรบ้าง ส่วนอาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบในปริมาณมากครับคุณครูขอยกตัวอย่างนะครับนักเรียนไม่ต้องตอบคุณครูก็ได้นะครับก็เช่น แกงจืดเต้าหู้หมูสับนะครับก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มปลาแกงจืดกระดูกหมู และแกงจืดมะระยัดไส้นะครับนักเรียนตอบอย่างอื่นก็ได้นะครับนะครับสองสาม เมนูนะครับ หน้าที่ยี่สิบสี่ครับอันนี้คุณครูทำให้นักเรียนดูนะครับ เขากำหนดมาด้วยกันสาม สามหัวข้อนะครับก็คืออาหารห้าหมู่ประโยชน์แล้วก็ภาพอาหารแต่ละหมู่ครับเรามาดูครับคาร์โบไฮเดรตนะครับ ประโยชน์ก็คือ ให้พลังงานและ ความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ วิตามินจากผักครับช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติและมีใยอาหารช่วยในการขับถ่ายครับ ไขมันนะครับก็คือให้พลังงานสูงและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ โปรตีนครับช่วยซ่อมแซม เนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ วิตามินครับ ช่วยบำรุง ผิว สุขภาพตาปากเหงือกและฟันนะครับจริงๆวิตามินกับ จากผักและผลไม้ก็ให้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ ครับมาดูนี่ครับ ภาพที่หนึ่งครับเป็นรูปของเนื้อสัตว์ก็ต้อง โยงมาที่โปรตีนนะครับก็คือเพื่อซ่อมแซมนะครับส่วนที่สึกหรอนะครับ เป็นผลไม้ผลไม้ นักเรียนก็สามารถโยงมาที่นี่ครับ วิตามินจากผลไม้นะครับ นี่เป็นพวกขนมปังนะครับ เป็นคาร์โบไฮเดรตนักเรียนก็โยงไปที่ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ อาหารประเภทผักครับ ก็ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติครับและสุดท้ายครับเป็นน้ำมันแล้วพวกเนยนะครับ นักเรียนก็โยงไป ให้ตรงกับด้านนี้นะครับให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ มาดูหน้าที่ยี่สิบห้านะครับให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพที่มีอากาศบริสุทธิ์สองภาพนะครับคุณครูยกตัวอย่างนะครับครูภาพที่หนึ่งเป็นน้ำตกครับ บริเวณนี้มีอากาศบริสุทธิ์เพราะว่า มีต้นไม้มากครับจึงช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ครับ และคายแก๊สออกซิเจนครับ อากาศที่บริสุทธิ์มีผลดีต่อร่างกายอย่างไรครับทำให้ร่างกายสดชื่นสุขภาพแข็งแรงนะครับรูปที่สองครับคุณครูเรียกภูเขาครับ บริเวณนี้มีอากาศบริสุทธิ์เพราะว่า ไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยห่างจากตัวเมืองไม่มีการปล่อยควันพิษจากรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรมนะครับนักเรียนสามารถ เลือก รูปภาพไหนหรือว่ารูปภาพอื่นก็ได้นะครับ อากาศบริสุทธิ์ที่ บริสุทธิ์จะมีผลดีต่อร่างกายอย่างไรครับก็ทำให้ร่างกายสดชื่น ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ข้อที่ห้าครับ นักเรียนขีดถูกขีดผิดนะครับหน้าข้อความที่ ถูกต้องและไม่ถูกต้องขีดถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็กากบาท ในข้อความที่ไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างครับข้อสองข้อนะครับข้อที่หนึ่งครับ คนเราต้องการอาหารน้ำและอากาศเพื่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตใช่หรือไม่ครับถ้าใช่ก็ ถูกนะครับ ข้อที่สองครับ ในหนึ่งวันเราควรดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม แก้วซึ่งจะเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของเราใช่หรือไม่ครับนี่ก็ตอบว่า ไม่ใช่นะครับ ส่วนข้ออื่นๆนักเรียนก็ลองไปทำเองนะครับ หน้าที่ยี่สิบหกครับ แก๊สที่สัตว์ใช้ในการหายใจเป็นแก๊สชนิดใดครับ อ่าแก๊สที่ใช้คือแก๊สออกซิเจนนะครับ สัตว์แต่ละชนิดกินอาหารเหมือนกันหรือไม่ครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับบางชนิดก็กินพืชบางชนิดก็กินสัตว์บางชนิดก็กินทั้งพืชและสัตว์นะครับ สิ่งใดบ้างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับก็คือ อาหารน้ำและอากาศนะครับเหมือนมนุษย์เลยครับ ข้อที่สี่ครับนี่ให้นักเรียนลองไปทำเองนะครับ เคนสังเกตว่านกกระจิบกินหนอนและผลไม้ดังนั้นหนอนและผลไม้มีความสำคัญต่อนกกระจิบอย่างไรอ่ะ เรียนก็ตอบได้อยู่แล้วไม่ยากครับ หนอนและผลไม้ครับ เป็นอะไรของนกกระจิบตอบไปนะครับ ข้อที่ห้าครับการทดลองเลี้ยงแมลงสาบสามตัวไว้ในขวดแก้วครับโดยใส่อาหารและน้ำไว้จากนั้นแอนปิดฝาขวดจนแน่นครับเพราะกลัวแมลงสาบหนีออกจากขวด จากการทดลองนี้แมลงสาบขาดปัจจัยใดในการดำรงชีวิตครับเพราะเหตุใดนะครับปัจจัยในการดำรงชีวิตก็มีหนึ่งอาหารสองน้ำ และสามอากาศครูใบ้และนักเรียนน่าจะทำได้นะครับ มาดู ข้อต่อไปครับสุดท้ายแล้วครับมี เหตุการณ์เกิดขึ้นครับ มีคุณแม่แล้วก็คุณลูกอีกสอง มีลูกสาวลูกชายนะลูกสาวครับถามคุณแม่ว่าคุณแม่คะทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ครบสามมื้อด้วยคะ คุณแม่ก็บอกว่าเพื่อให้ร่างกายมีพลังงานสำหรับทำกิจกรรมและดำรงชีวิตไงจ๊ะ ลูกชายก็บอกว่าอร่อยและอากาศดีมากครับ มาดูหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ การรับประทานอาหารน้อยกว่าสามมื้อต่อวันมีผลต่อร่างกายอย่างไรครับ ร่างกายได้รับพลังงานจากอาหารไม่เพียงพอครับ ไม่เราขาดสารอาหารได้นะครับ ร่างกายก็จะไม่สามารถจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้นะครับ ข้อที่สองครับ นอกจากอาหารน้ำและอากาศยังมีปัจจัยใดอีกบ้างครับที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ก็ยังมีปัจจัยสี่นะ นักเรียนจำได้ไหมครับ หนึ่งอาหาร สอง เครื่องนุ่งห่ม สามยายารักษาโรคสี่ที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ นักเรียน ก็ลองไปถามตอบนะครับเดี๋ยวคุณครูช่วยในบางข้อหนึ่งคือเครื่องนุ่งห่มครับ สำหรับสวมใส่ร่างกายนะครับเพื่อป้องกัน จากสภาพแวดล้อมรอบๆตัวนะครับ ส่วนที่เหลือนักเรียนลองไปคิดดูนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจฟังนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจเนื้อหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้ทุกข้อนะครับ ขอขอบคุณ สื่อประกอบการสอนจากสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ